คุณผู้ชมที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการสำรวจถ้ำแหล่งโบราณลึกลับที่รอการค้นพบในประเทศไทยครับมีการค้นพบสุสานโครงกระดูกมนุษย์ยุคหินนะครับมีชุดฟันกรามที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากที่สุดเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็มีเครื่องใช้โบราณที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นดินที่หลุมยุบถ้ำเขาค้อมคาดว่าอายุเกิน 5,000 ปีที่จังหวัดสตูลนะครับขณะนี้ก็รอการสำรวจแบบเต็มรูปแบบนะครับเพื่อผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ต่อไปครับ หลังจากนี้ไปพื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แห่งใหม่ของจังหวัดสตูลเลยนะครับนี่เป็นภูเขาหลังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่หลังวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลซึ่งติดกับถ้ำเขาค้อมหมู่ที่ 10 ตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลพบร่องรอยการอาศัยของยุคมนุษย์หินนะครับพบเครื่องมือเครื่องใช้ในยุคนั้นแล้วก็ยังเจอชิ้นส่วนของกระดูกมีกระดูกหน้าแข้งกระดูกสันหลังเศษกะโหลกที่ไม่น้อยกว่า10ชิ้นนะครับและชิ้นส่วนฟันกรามล่างที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากครับรวมทั้งเปลือกหอยจำนวนมากที่ทับถมปะปนกันไปเชื่อว่าตรงจุดนี้ครับน่าจะเป็นสุสานเพราะว่ายิ่งขุดก็ยิ่งพบเศษชิ้นส่วนของกระดูกมนุษย์นะครับที่เชื่อว่ามีไม่น้อยกว่า10 ร่างนำมาฝังตรงนี้
เออนี่ใช่เลยนี่คือฟัน ราก
การสำรวจในครั้งนี้ครับนายกำพลศักดิ์สัสดีนักสำรวจถ้ำและอาสากู้ภัยป่าภูเขาวีรบุรุษถ้ำหลวงนะครับมาเข้าร่วมสำรวจด้วยแล้วก็อธิบายว่าเขาค้อมเนี่ยเป็นเขาลูกใหญ่ครับลักษณะเป็นเขาหินปูนผสมป่าดงดิบมีถ้ำที่เชิงเขาชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำเขาค้อมเบื้องต้นนะครับสำรวจพบว่าเป็นถ้ำระบบแห้งประมาณ500 เมตรแล้วก็ลึกเข้าไปอีก1 กิโลเมตรเนี่ยเป็นถ้ำลำธารที่ยังไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนด้วยครับ ถ้ำแห่งนี้มีความหลากหลายทางระบบถ้ำมากที่สุดแล้วก็มีความยาวที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดสตูลขณะที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลนะครับมาร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ร่วมดูหลักฐานการพบเจอในครั้งนี้ก็แจ้งต่อไปที่กรมศิลปากรนะครับเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบเพื่อเป็นหลักฐานทางวิชาการอีกครั้ง
เบื้องต้นจากการสำรวจก็เป็นถ้ำระบบแห้งประมาณ500 เมตร แล้วก็ส่วนที่เหลือที่เราสำรวจไปได้ลึกรวม1 กิโลเมตรมันจะเป็นระบบถ้ำลำธาร ที่ยังไม่รู้ว่าลึกแค่ไหน ครับ
อืมค่ะเจออะไรบ้างคะ
แล้วก็เบื้องต้นเราเจอลักษณะคล้ายกับที่ส่วนปากถ้ำจะเป็นถิ่นอาศัยของมนุษย์ยุคหิน ครับแล้วก็ในโถงที่2ก็ยังเจอ ชิ้นส่วนของฟันกรามมนุษย์แล้วก็ชิ้นส่วนกระดูกอื่นๆอีกจำนวนมากครับ
ก็มอบหมายให้มากันพื้นที่นะครับกันพื้นที่เอาไว้เพื่อว่า ป้องกันนะครับบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาก่อนล่วงหน้านะครับเราได้กันพื้นที่แล้วก็แจ้งผู้บริหารจะดำเนินการก็คือแจ้ง หน่วยตรวจสอบนะครับให้เข้ามาตรวจสอบ เพื่อจะ มีข้อมูลต่อไปนะครับแล้วก็น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ แหล่งหนึ่งของวิทยาลัยเกษตรสตูลอีกแหล่งหนึ่งครับ
ขณะนี้นักโบราณคดีจากสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาครับพร้อมกับทีมงานแล้วก็ทีมนักศึกษากว่า 10 คนก็ลงไปเก็บร่องรอยแล้วก็หลักฐานทางโบราณคดีภายในถ้ำเขาค้อมตามที่ได้รับแจ้งมาครับเพื่อจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่เรียนรู้ต่อไปหากเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญจริงๆนะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องนำตัวอย่างไปวิเคราะห์กันก่อนเพื่อจะได้บ่งบอกได้ว่านี่เป็นยุคไหนครับอย่างเช่นพวกขวานหินหรือว่าเครื่องมือภาชนะดินเผาต่างๆด้วย
ในส่วนของเราก็จะเจอโบราณวัตถุที่มันอยู่ในช่วงสมัยนั้นนะคะก็อาจจะมีพวกขวานหินพวกเครื่องที่เขาใช้อะค่ะพวกเศษภาชนะดินเผาพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะค่ะ
ขอความร่วมมือปิดก่อนไหมครับ
ค่ะในเบื้องต้นก็อาจจะขอความร่วมมือนะคะว่าให้มีการปิดพื้นที่บริเวณตรงนี้นิดนึงเพราะว่าป้องกันการเข้ามาทำลายในเบื้องต้นค่ะ
บริเวณนี้ปกติแล้วทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลจัดการพื้นที่เป็นแหล่งน้ำใช้ภายในชุมชนนะครับเขาไม่ได้เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ว่าชุมชนจะใช้น้ำจากแหล่งตรงนี้ครับแต่หากมีการค้นพบแบบนี้แล้วก็ถ้าสามารถเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คงต้องมีการผลักดันแล้วก็ตรวจสอบพื้นที่ต่อไปครับ พื้นที่ของจังหวัดสตูลเองถือว่าเป็นแหล่งที่มักจะค้นพบโบราณวัตถุต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่หายากและก็สำคัญนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังมีการค้นพบแบบนี้อยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกันก็ฝากเตือนแล้วก็ฝากถึงประชาชนโดยทั่วไปถ้าหากพบนะครับและไม่แน่ใจให้แจ้งที่สำนักศิลปากรในพื้นที่จะได้เข้าไปตรวจสอบและไม่เกิดความเสียหายด้วยครับ